ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันลอยกระทงเป็นเทศกาลของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทย ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดาในคติฮินดู แต่เทศกาลนี้มีร่องรอยหลักฐานย้อนไปถึงจีนและอินเดียโบราณ ในประเทศไทยมีชื่อเรียกว่าลอยกระทง ส่วนประเทศอื่นๆมีชื่อเรียกแตกต่างกัน โดยประเทศพม่ามีชื่อว่าเทศกาลตาซองได และประเทศจีนมีชื่อว่าเทศกาลโคมไฟ ประเพณีลอยกระทงเป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ประเทศไทยรับเข้ามาปฏิบัติ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าทำกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เท่าที่ปรากฏ กล่าวได้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสันนิษฐานว่า เดิมทีเดียวเห็นจะเป็นประเพณีของพราหมณ์ กระทำเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้าทั้งสาม คือ พระศิวะ พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้ถือตามแนวทางพระพุทธศาสนา มีการปล่อยโคมลอยเพื่อบูชา พระบรมสารีริกธาตุ พระจุฬามณีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และลอยกระทงเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท ซึ่งประดิษฐาน ณ หาดทรายแม่น้ำนัมมทา หรือแม่น้ำนัมมทาเป็นแม่น้ำที่คู่ขนานกับทิวเขาวินไทย ไหลลงภาคตะวันตกของอินเดีย แบ่งเขตอินเดียออกเป็นภาคเหนือและภาคใต้ ตำนานที่หาหลักฐานยืนยันมิได้กล่าวว่า ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง มีนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นครั้งแรก โดยแต่เดิมเรียกว่าพิธีจองเปรียง ที่ลอยเทียนประทีป และนางนพมาศได้นำดอกโคทม ซึ่งเป็นดอกบัวบานที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือน12มาใส่ในเทียนประทีป ดังปรากฏในตำราท้าวศรีจุฬาลักษณ์กล่าวถึงพระราชดำรัสของพระร่วงว่า แต่นี้สืบไปเบื้องหน้า โดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือน12ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนัมมทานที ตราบเท่ากัลปวสาน แต่ปัจจุบันมีหลักฐานว่าไม่น่าจะเก่ากว่าสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น โดยอ้างอิงหลักฐานจากภาพกิจกรรมการสร้างกระทงแบบต่างๆในสมัยรัชกาลที่1 จากนั้นสมัยรัชกาลที่2ได้เปลี่ยนแปลงจากการทำจากดอกบัวเป็นต้นกล้วย เพราะดอกบัวดังกล่าวหายากและมีน้อย จึงใช้ต้นกล้วยทำแทน แล้วดูไม่สวยจึงใช้ใบตองมาพับแต่ง จนสวยสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ทางภาคเหนือของไทยนิยมทำโคมลอย เรียกว่า ลอยโคม หรือว่าวลม หรือว่าวไฟ ทำจากผ้าบางๆ แล้วสุมควันข้างต้นใต้ให้ลอยขึ้นไปสู่อากาศอย่างบอลลูน ประเพณีของชาวเหนือนี้เรียกว่ายี่เป็ง หมายถึงการทำบุญในวันเพ็ญเดือนยี่เป็ง หรือลอยโคมบนน้ำรูปต่างๆ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในอดีตมีการเรียกประเพณีลอยกระทงในภาคอีสานว่า สิบสองเพ็ง หมายถึงวันเพ็ญเดือน12 ซึ่งจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป ส่วนภาคกลางมีการจัดประเพณีลอยกระทง โดยการลอยกระทงขึ้นทั่วทุกจังหวัด ภาคใต้อย่างอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากนั้นในจังหวัดอื่นๆก็จัดงานวันลอยกระทงด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ในแต่ละท้องถิ่นยังมีประเพณีลอยกระทงที่แตกต่างกันไป และสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่